วันนี้มาดึกหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อหัวค่ำฝนตกเหรอคะที่สตูลฝนตกเป็นวันแรก หลังจากที่หยุดตกไป 2-3 วันนะคะ ดีค่ะ ต้นบอนดำของมาดามจะได้สดชื่นนะคะ เพราะว่าถ้าน้องได้รับน้ำฝนตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะสดชื่นเป็นพิเศษเลยนะคะ ในวันนี้ขอคุยในเรื่องของประเด็นของบอนดำสตูลก็แล้วกันนะคะ เพราะเราคุยกันเรื่องบอนดำมาตลอด กำลังเป็นที่นิยมใครๆก็อยากได้ไปครอบครองถูกไหมเพื่อนๆเห็นกระแสแล้วอาจจะอยู่ในโลกของโซเชียลเฟซบุ๊กอะไรเอ่ยนะคะ แล้วก็เจอต้นไม้เจอภาพของต้นไม้หรือว่าขายเขาแปะในกลุ่มต่างๆ แล้วก็อยากจะได้ อย่าเพิ่ง ตัดสินใจเร็วนะคะ มาฟังมาดามก่อนนะคะ มาดามจะเตือนไว้ 6 ประเด็นนะคะ 6 ประเด็นก่อนที่จะตัดสินใจ ซื้อต้นไม้ นะที่ตัวเองกำลังตามหาอยู่ในโลกออนไลน์ ประเด็นที่ 1 คุณต้อง เช็คราคากลางก่อนนะคะ เช็คจากไหนเอ่ย จากเพจที่เขาขาย หรือว่าจากกลุ่มอื่นๆที่ใกล้เคียงกัน เช่นกลุ่มคนรักบอนดำสตูล กลุ่มซื้อขายบอนดำซื้อขายไม้ฟอกอากาศอะไรต่างๆ คุณลอง search หานะคะ ซึ่งก็จะมี คนเลี้ยงบอนดำหรือว่าคนที่ตั้งใจหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงเนี่ยเขา ก็จะอยู่ในกลุ่มแล้วก็นำสินค้านำบอนดำมาเสนอขายกันนะคะ ให้เพื่อนๆลองตรวจสอบราคานะคะ โดย อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบยังไง ดูว่ารูปทรงใบ ฟอร์มใบนะคะ ที่ตัวเองต้องการเนี่ยฟอร์มไหน ใบกลมใบรีนะคะ หูห่างหูชิด เอาไปเปรียบเทียบกับในกลุ่มดูนะคะ ลักษณะเด่นของใบที่บอนดำที่เพื่อนๆอยากจะซื้อ มีลายพิเศษไหมลายหินอ่อน ลายสายรุ้งนะอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็สีชมพู กระดูกชมพู ระดับไหนเกรดไหนนะทรงใบแบบไหน อันนี้เพื่อนๆคงจะต้องไปตรวจสอบเปรียบเทียบราคากลางสักนิดนึงก่อนจะตัดสินใจนะ ไซส์ของต้นไม้สำคัญ เพื่อน ต้องตรวจสอบนิดนึงค่ะนะเดี๋ยวเราจะไปพูดในข้อต่อไป เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้หน้าจอเพื่อนเห็นอุ้ยใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่อาจจะแสดงนะโชว์ ในรูปภาพของที่เขานำเสนอขาย เราก็คิดว่าใบใหญ่เริ่มเลยล้นจอนะคะ แต่พอถึงจริงๆ พอได้รับไปของจริงเพื่อนได้ไปใบแค่นี้ นะคะ เล็กกว่าฝ่ามืออีก นะคะ เจอกันเยอะแล้วก็เห็นบ่นแล้วก็โวยวายกันมาหลายรายนะเท่าที่เห็นในโซเชียลนะคะ เพราะฉะนั้นก็พึงระวังตรงนี้ไว้นิดหนึ่งตรวจสอบหน่อย หรือดูว่าต้นไม้ต้นที่เราจะซื้อเนี่ยเขามีตำหนิอะไรตรงไหนไหมนะคะ ราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่าถ้าหากมีตำหนิแบบนั้นเป็นต้นนะคะ ข้อต่อไปข้อที่2ก็คือ หลังจากที่ตรวจสอบต้นไม้เช็คดูนะเรียบร้อยแล้ว เช็คคนขายค่ะ คลิกไปดูโปรไฟล์ของคนขายสักนิดนึงว่าเขามีตัวตนจริงไหม เขามีเครดิตไหมเครดิตทั้งเครดิตที่ดีแล้วก็เครดิตที่แย่ เนาะมีใครแปะอะไรไว้แจ้งเตือนในกลุ่มต่างๆหรือในเฟซในอะไรหรือเปล่าสำหรับหน้านี้บุคคลคนนี้ลองเช็คดูก่อนบางทีคลิกเข้าไปในโปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยสะอาดมีแต่แปะใบต้นไม้อยู่ 2-3 รูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีรายละเอียดของความเป็นตัวบุคคลที่มีวิถีชีวิตกินนอนเที่ยวเลยอะไรในชีวิตประจำวันไม่เหมือนเพื่อนนะคะอยู่อย่างสงบมากเป็นต้นอันนี้เพื่อนต้องระวังด้วยนะคะ ประเด็นที่3ที่เจอเลยนะคะก็คือเวลาแปะสินค้าแปะรูปบอนดำลงมา แล้วพอมี คนสนใจจะซื้อก็จะสอบถามราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นมาดามนะคะสอบถามไปราคาเท่าไหร่แล้วไม่ตอบ มาดามจะไม่ชอบเลยก็จะผ่านเลยนะคะ แล้วก็ที่นิยมตอบก็คือถามมาเป็น10 10เป็นร้อยคนราคาราคาราคาทักแชททักแชททักแชท inbox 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 นะคะ คือถ้าคุณจะขายคุณตั้งใจจะขาย 2,000 เงี้ยคุณก็บอกเขาไปเลยไม่ได้เหรอว่าคุณต้องการขาย 2,000 ต่อรองได้ถ้าเขาทักแชทเขาสนใจจริงเขาทักแชทไปคุณจะ up คุณจะลงคุณจะลดต่อรองอะไรกันยังไงก็เป็นเรื่องของคุณแต่ว่าในเมื่อคุณต้องการขายเท่านี้ประมาณนี้นะ ก็แสดงความจริงใจกับลูกค้าหน่อยลูกค้าทุกคนมีศักดิ์และสิทธิ์เสมอกันค่าเงินพันและ 2,000 ใบเท่ากันราคามูลค่าของเงินก็เท่ากันอันนี้คือมาดามไม่ชอบมากถ้าหากว่าทักแชททักแชทนะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเขายอมตอบอะคือมาดามโอเคคือดีอะคือดีต่อใจอะนะคะรู้สึกดีแต่ถ้าเขาไม่ยอมตอบเนี่ย ไม่โอเคนะคะรู้สึกไม่โอเคแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มาดาม ไม่รู้ว่าก็พยายามที่จะเตือนนะคะกับคนที่รู้จักอะที่ขายบอนดำหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะมาดามก็จะพยายามเตือนว่า ระวังด้วยนะมันมีกฎหมายนะคะมันมีกฎหมายอยู่นะตัวเองนะคะกฎหมายอะไรเอ่ยก็พรบของการซื้อขายสินค้าออนไลน์ไงพ.ศ. 2540ไหมเดี๋ยวมาดามขอดูนิดนึงนะ ติ้งนองใช่พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 มาตรา 40 กรณีผู้ขายสินค้าออนไลน์ ไม่แจ้งราคาผ่านช่องทางที่จำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆแต่จะให้ inbox เข้ามาสอบถามราคาเท่านั้น มีโทษนะคะ ปรับไม่เกิน 10,000 บาท แล้วก็ผู้ชี้เบาะแส จะได้รับ สินบนนำจับหรือว่าอะไรเนี่ยประมาณ 25% ของเงินค่าปรับเพราะนั้นคุณโดนปรับ 10,000 คนแจ้งเบาะแส ได้ เงินรางวัลไป 2,500 บาท ยังไม่มีใครทำอะไรกันไงนะคะมาดามก็เลยบอกว่าน่ะขายของให้มันหยวนๆกันหน่อยนะคะก็ถามมาก็ตอบไปเถอะเนาะถ้าคุณไม่ตอบเกิดเขาโมโหเขาชี้เบาะแสขึ้นมาแล้วก็เขาร้องเรียนหรือร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยเดือดร้อนนะคนขายเดือดร้อนเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือยังไงก็ต้องศึกษากฎหมายกันไว้นิดนึงนะคะอย่าลืมนะคะไปดูในราชกิจจานุเบกษาเลยเนาะพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 มาตรา 40โอเคนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4ที่อยากจะให้ ทุกคนนะตรวจสอบก่อนนะคะก็คือ ขอให้ผู้ขายเขาแสดงขนาด ของต้นไม้ เหมือนที่มาดามเมื่อกี้พูดไปแป๊บหนึ่งนะคะว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ โดยถ้าเป็นไปได้อะให้เขาวัดเลยค่ะเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยกว้างเท่าไหร่ นะกว้างกี่เซนกี่นิ้ว ยาวกี่เซนกี่นิ้วส่วนสูงจากปากกระถางขึ้นมาจนถึงยอดนี้กี่เซนกี่นิ้ว เอาแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้น เพื่อนๆอาจจะได้ต้นไม้ที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นทรงพุ่มสูงนะ40 30 40 50 เซนแต่พอสุดท้ายได้ใบเบิ่มเทิมเลยนะแต่พอสุดท้ายได้ไปใบเท่านี้ <laughs> ได้ไปใบเท่านี้นะอันนี้อะไรที่มันพอจะตรวจสอบได้เราก็ทำเถอะนะแล้วก็ถ้าผู้ขายนะเขาเป็นคนที่น่ารักนะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่ปฏิเสธหรอกค่ะที่จะทำนะคะ นอกจากมีความคิดที่จะไม่ค่อยชอบมาพากลไม่ซื่อตรงนะคะก็อาจจะโยกโยไปเย่มาอ้างนู่นอ้างนี่เนาะของไม่อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ในบ้านตอนนี้ไม่สะดวกอะไรก็ว่าไปก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเอ๊ะต้นไม้มีปัญหาไม่ตรงสเปคไม่ตรงปกแน่เลยเป็นต้นนะคะ ข้อที่5ค่ะ นะใกล้ละใกล้จะได้ซื้อสินค้าแล้วนะ ถ้าทำได้เดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็นิยมนะนิยมที่จะทำกันก็คือวิดีโอคอล คุยกับ พ่อค้าหรือว่าแม่ค้าต้นไม้ที่เราจะสั่งซื้อเขานะคะ หรือ งั้นก็ให้ช่วยถ่ายคลิปหน่อยให้ถ่ายคลิปต้นไม้ให้หน่อยส่งมาให้ดูเพิ่มหน่อยนะคะเพราะรูปที่เขาถ่ายมา close up เต็มที่นะคะ ปรับแสงสวยงามนะคะชมพูจี๊ดม่วงจ้าดนะคะก็เพื่อนๆก็ขอให้เขา ช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยเนาะ ถ่ายเวลาถ่ายคลิปอ่ะช่วยถ่าย ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายรอบโคนต้นด้วยนะขอดูโคนต้นด้วยนะอะไรเงี้ยนะคะให้เห็นโคนต้นรอบเลยมาดามจะดูแบบนั้นว่าโอเคต้นลำต้นใหญ่ไหมนะคะมันกำลังจะแทงหลอดไหมเพิ่มไหม ลักษณะดินหรือว่าวัสดุปลูกเป็นยังไงใหม่หรือเก่าเพราะนั่นจะบ่งชี้ว่าต้นไม้เนี่ยเพิ่งเอามาลงกระถางนะคะ หรือว่าต้นไม้อยู่ในกระถางนานแล้วดินแน่นแล้วแล้วก็แสดงว่าอนุมานว่าต้นไม้นั้นจะต้องแข็งแรงเวลาเขาจัดส่งให้เราถึงบ้านเราถึงมือเราต้นไม้ก็จะยังสภาพดีอยู่ไม่ใช่ว่าคอพับคออ่อนเหลืองใบเหลืองอลามไปแบบนั้นอันนั้นเราก็จะเสียความรู้สึกใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้นะคนขายบางคนน่ารักมากนะมาดามบอกว่าช่วยถือแล้วก็ถ่ายรูปต้นไม้คู่กับคนขายหน่อยได้ไหมเขาก็โอเคยินดีอันนี้เราก็จะเห็นด้วยสภาพต้นไม้ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กอย่างไรนะคะ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งภาพที่นำเสนอในช่องทางที่สื่อให้จะขายให้เราเนี่ยบางทีเขาถ่ายช่วงกลางคืนในที่มืดถูกไหมแสงมันก็จะแจ่มชัดสวยงามบางทีพวกบอนสีสีชมพูอะไรนะคะกระดูกชมพูอย่างเงี้ยนะหรือลวดลายนะคะอยู่ในที่มืดอาจจะสวยงามชัดเจนนะมาดามก็จะขอให้คนขายช่วยถ่ายรูปในที่ที่มีแสงสว่างเยอะหน่อยหรือยังไงก็ช่วยถ่าย อย่าถ่ายย้อนแสงนะคะขอภาพใหม่หรือ ช่วยพรุ่งนี้ก็ได้นะคะช่วยเอาต้นไม้ไปอยู่กลางแจ้งแสงธรรมชาติหน่อยนะคะมาดามขอดูตอนที่เขาถูกแสงธรรมชาตินะคะไม่ถูกแสงไฟนีออนหรือว่าสปอตไลท์นะคะเพราะว่ามันจะมีความเพี้ยนนะคะนี่คือสิ่งที่มาดามทำอยู่ก็แนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะคะถ้าใครเห็นดีด้วยคิดว่ามันโอเคก็จะนำไปปฏิบัติตามก็มาดามก็จะยินดีมากเพราะว่าสิ่งที่มาดามปฏิบัติตรงนี้ พอมีประโยชน์กับเพื่อนๆมาดามก็จะยินดีมากนะคะข้อที่6ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆคะ ตกลงราคา ต่อรองราคากันเรียบร้อยแล้วพร้อมชำระเงิน ก็ยังมีปัญหาอีกนะคะ ขอเลขบัญชีผู้ขาย ขอให้ มี ความตรงปกตรงคนขายชื่อนาย A บัญชีก็ของนาย A ได้ไหมนะคะถ้าบอกว่าไม่สะดวกให้โอนไปหาบัญชีนาย B นาย C นาย D อย่างนี้อันนั้นก็สงสัยพึงระวังนะคะว่าอาจจะจ่ายแต่เงินแต่ไม่ได้รับสินค้าก็เป็นได้นะคะมันมีทุกวงการมีทุกจังหวัดมีทุกทั่วประเทศอะนะคะไม่ใช่ว่ามีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้วก็ชำระเงินโอนเงินอะไรเสร็จอย่าลืมถามเรื่องของรายละเอียดของการแพ็คต้นไม้นะคะว่าแพ็คต้นไม้ยังไงลงตะกร้าลงกล่องถอดกระถางห่อตุ้ม เนาะ ต้องถามสักนิดนึงแล้วก็ขนส่งบริษัทไหนเอ่ยนะคะจะได้ตามแล้วก็หลังจากที่เขาส่งแล้วขอเลข tracking หน่อยจะได้ติดตามนะคะดูว่าต้นไม้เราเดินทางถึงไหนแล้วเนาะ แล้วก็ถามคนขายอีกสักนิดนึงมีการันตีสินค้าไหมว่าต้นไม้จะอยู่ในสภาพดีซื้อหัวบอนดำแล้วจะได้หัวบอนดำกระดูกชมพูแล้วจะได้กระดูกชมพูแน่ๆ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะคุณการันตีนะ เง่ากระดูกชมพูอีก3 เดือนกว่าจะงอกเนี่ยนะคะคนซื้อก็ลืมไปแล้วนะคนขายก็ลืมไปแล้วนะ เบื่อแล้วไม่ตามแล้วเป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือ เรื่องที่ควรจะระลึกนะแล้วก็พึงปฏิบัติก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะทุกอย่างนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะแต่ต้นไม้ถูกไหมแต่ณวันนี้เราคุยกันเรื่องต้นไม้ก็จะเน้นเรื่องของ การวัดขนาดการนู้นนี้นั้นนะดูส่วนสูงดูสีดูเชฟดู ความมีชีวิตของเขา <laughs> ความมีชีวิตของเขาให้เรียบร้อยก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะตรวจสอบ ท้ายที่สุดเนี่ย ทั้ง6ข้อที่มาดามกล่าวมาเนี่ย นะ มีสิ่งที่ดีกว่า <laughs> มั่นใจกว่าคืออะไรคะ ถ้าเพื่อนๆมีคนรู้จักอยู่ในพื้นที่เพื่อนๆมีเพื่อนที่พอจะ ไหว้วานนะช่วยเหลือกันนะคะช่วยไปดูให้หน่อยของจริงแล้วก็ซื้อเป็นต้นแบบสมบูรณ์ให้หน่อยเถอะนะคะแล้วก็ให้เพื่อนส่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าให้เพื่อนจัดการให้ในต้นทางนะคะ ติดต่อคอนแทคกับผู้ขายโดยตรงนะคะเห็นหน้าเห็นตากันชัดๆเลยนะมั่นใจนะให้เขาจัดส่งให้ยังไงก็แล้วแต่นะจะให้เพื่อนส่งให้หรือคนขายส่งให้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ได้สินค้าที่ คุณจะพอใจนะคะแน่นอนนะไม่ถูกหลอกไม่ถูกแกงนะคะก็มาดามฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ